วันนี้จะมาสอนวิธีการรวยแบบชัวร์ คำนี้คำเดียวเลยจิตใต้สำนึก วันนี้จะมาสอนนี่คือจิตใต้สำนึกคุณนี่ 95% ของชีวิตอยู่นี่มาจากหนังสือของดร.โจ ดิสเพนซ่านะนี่ conscious mind นะครับคือ 5% conscious mind คือ อะไรจิตสำนึก จิตสติของเรานะครับ subconscious mind คือจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึก 95% ของชีวิต นักวิทยาศาสตร์เป็นคนเขียนนะเนี่ย เส้นบางๆตรงนี้เห็นไหมเขียนว่า analytical mind นี่คือไอ้จิตที่มันวิเคราะห์อยู่นั่นน่ะ เราจะจิตวิเคราะห์ ไม่ดีไม่ใช่ว่าดีนะ มันเราต้องก้าวข้ามผ่านไอ้จิตวิเคราะห์ให้ได้
อืม
ถ้าก้าวข้ามผ่านไอ้จิตวิเคราะห์ไม่ได้คุณก็จะมาอยู่ 5% ของชีวิตตรงเนี้ย
อืม
เข้าใจปะก็จะคิดตรรกะอะไรบ้าบอไปเรื่อยๆสิ่งมหัศจรรย์ไม่เกิดขึ้นโอเคตรงนี้นะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตรงนี้แหละที่คุณจะก้าวข้ามผ่านไปตอนก้าวข้ามผ่านตอนไหนตอนที่คุณคนส่วนใหญ่ไม่เคยผ่านตรงนี้เลยเพราะวันๆไม่ใช้แต่ conscious mind ของตัวเองใช้แต่ 5% เนี่ยวันว้าวุ่นไปหมดขึ้นสมองเบต้าไง
อืม
ว้าวุ่นไปหมดตรงนั้นก็คิดแค่นี้ตรรกะคิดวนๆคิดแก้ปัญหาวนๆวนๆวนๆแต่ทุกอย่างของการแก้ปัญหาทุกความมั่งคั่งอยู่ตรงนี้หมดเลยไม่เคยเข้าถึง ต้องผ่านไอ้ตัวตรรกะไปให้ได้
อืม
เหมือนกับผมคิดตรรกะถ้าผมคิดตรรกะก็คือ conductor ของฉันไม่คนแบบไทยคนไทยไม่น่าเป็น conductor ระดับโลกได้ไม่น่ามีความสามารถระดับโลกได้ไม่น่าจะทำอะไรเก่งระดับโลกได้มันก็อะไรเงี้ยมันก็จะคิดวนๆไปอย่างนี้หรือว่าคนไทยไม่น่าจะมีแฟนเป็นฝรั่งสวยๆได้ที่แบบอะไร
อืม อืม
แล้วก็คนไทยไอ้คนอย่างฉัน อะไรไม่น่าจะเป็น conductor ไม่น่าจะทำได้ที่จะมาเป็นคนอะไรเป็นคนสอน
อืม
วิชาชีวิตคนสอนวิชาความคิดอะไรเงี้ยไม่น่าจะทำได้อะไรเงี้ยแต่ก็ทำมาแล้วแล้ว conductor ไม่น่าจะรวยเป็นพันล้านได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตรรกะอะไรบ้องๆของเราเองนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่คุณสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ได้ก็ต่อเมื่อคุณเข้าถึงจิตใต้สำนึกของคุณตรงนี้มันคือ 95% ของชีวิตเรา นะครับยกตัวอย่างเช่น ช่วงที่เนี่ยคุณจะทะลุตรงนี้ไปได้นะอันนี้ดร.โจ ดิสเพนซ่าบอกแล้วจริงๆไม่ใช่คนโจ ดิสเพนซ่าคนเดียว โจ ดิสเพนซ่านี่นักวิทยาศาสตร์นะ เขาเอาหลักนักวิทยาศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์มาอธิบายไงอธิบายสมัยมาอธิบายเรื่องที่คนรู้กันมาแล้วเป็น ตั้งแต่ผมศึกษาตั้งแต่ดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่ซึ่งโหเป็น100 ปีแล้วนะไอ้ตรงนี้แหละไม่มาก่อนกฎแรงดึงดูดอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำจริงๆแล้ว พูดง่ายๆสรุปคือ ถ้าคุณอยากจะได้สิ่งอะไรก็ที่คุณต้องการในชีวิตไม่มีข้อจำกัดเลย แต่คุณต้องทะลุไปถึงจิตใต้สำนึกให้ได้
อืม
คุณต้องไปสั่งมันให้ได้แล้วจิตใต้สำนึก ทำงานอยู่สองเรื่อง โอเคไหมทำงานอยู่สองเรื่องอยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้คือหนึ่ง repetition repetition คืออะไรซ้ำๆที่คุณจะต้องทำมันซ้ำๆมาสั่งมันแล้วต้องสั่งมันอีกสั่งแล้วสั่งอีกมันจะ
อืม
work ตอนคุณซ้ำๆอันที่สองคือคุณจะต้อง work ตอนคุณอยู่ในอัลฟา
ว้าว
คลื่นสมองอัลฟาคลื่นสมองที่มันเขาเรียกว่า suggestible ภาษาอังกฤษเรียกว่า suggestible ดรนโปเลียนฮิลใช้คำว่า suggestible คือค่อยๆโน้มน้าวมันได้
ใช่
ไกด์มันได้ แนะนำมันได้ ตรงนี้คุณเข้าถึงตอนที่คุณอยู่ใกล้นอนและตื่นนอน
อืม
ใกล้นอนและตื่นนอน คุณ ตรงเนี้ยไอ้ตรรกะมันเลิกคิดละ มันหลับไปละ มันใกล้หลับละ ตอนนั้นสำคัญที่สุด แล้วไอ้ subconscious mind เนี่ยส่วนใหญ่เป็นตัวที่ทำให้คุณนิสัยของคุณ เป็นตัวควบคุมนิสัยของเรา นี่เป็นเหตุผลที่นิสัยของคนบางคนเปลี่ยนยากมากเลย
จริงค่ะ
กินแบบไหนก็กินแบบนั้น อ้วนแบบไหนก็อ้วนแบบนั้น หุ่นแบบไหนก็หุ่นแบบนั้นเพราะมันอยู่เป็นมันเคลอะอยู่ในร่างกายของเราไง
อืม
ร่างกายของเรามันจำ subconscious mind ของเรานี่ก็อยู่ในร่างกายของเราด้วย
เป็นโปรแกรมของเราไปแล้ว
ใช่เป็นโปรแกรมไปด้วยเลย เพราะงั้นบางคนส่วนใหญ่ไม่เคยเปลี่ยนนะทั้งชีวิตอะไม่เคยเปลี่ยน behavior ด้วย บางคนนี่behavior ก็คือพฤติกรรม
พฤติกรรม
อะไรที่มันอยู่ภายใต้จิตใต้สำนึกมันเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติคุณไม่รู้ตัว
อ่าใช่
ยกตัวอย่างเวลาคุณขับรถเงี้ย อันนั้นเป็นพฤติกรรมที่ดีเพราะว่าบางทีคุณขับรถ เรามานั่งคิดใช้ conscious mind ตลอดมันอันนี้
อืมใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ตลอดเวลาไม่ได้ มันก็ต้องไปอัตโนมัติสิ
ใช่ใช่ เป็น spinal cord เป็น
ใช่
ภาษาอัตโนมัติไป
อย่าง conductor เนี่ยผมก็ไปฝึก conductor ใช่ไหมตอนแรกๆมันก็เก้งก้างงงๆผมไม่ต้องมีอะไรต้องคิดเยอะมากเลยนะเวลา conduct ออเคสตรามันต้องฟังต้องคุมต้องฟังตรงโน้นฟังตรงนี้แบบนั่งดูสกอร์ แต่สักพักหนึ่งพอทำเรื่อยๆมันกลายเป็น มันเข้าไปจิตใต้สำนึกแล้ว
อื
แปลว่าเรามีเวลาคิดเรื่องอื่น
ม
ไอเราใช้5%นี่คิดเรื่องอื่น
อืม
คิดเรื่องสำคัญกว่าใช่ไหมไอที่ไม่สำคัญไอที่มันสำคัญแต่ว่ามันเป็นอัตโนมัติ นี่มันทำให้เป็นผมเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของโลกได้ไงเพราะอะไร ผมทำให้เรื่องที่มันสำคัญกลายเป็นเรื่องธรรมดาเลยกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติ
อ่า
ผมจะได้มีเวลาคิดไอ้เรื่องที่มันเหนือกว่าเข้าใจปะนี่แหละคือ
อืม
key เวลาคุณอยากจะรวย คุณจะต้องทำให้เรื่องความรวยมันเป็นอัตโนมัติ
โอ้
เข้าใจป่ะ
มีคนสนใจค่ะเซต30ราคาเท่าไหร่คะ
ใช่ชุดเป็นเซตชื่อว่าบัณฑิตประกาศสิทธิ์นะครับพูดง่ายๆคือโปรแกรมจิตคุณก่อนนอน มี 3 ชุดนะครับ เดี๋ยวให้พอลลี่มาบอก ชุดเรื่องการเงินการความสำเร็จนั่นชุดที่ 1 ชุดเรื่องสุขภาพและหุ่น อันที่ 2 แล้วก็หน้าตาด้วย อันที่ 2 และอันที่ 3 คือความสัมพันธ์
อ้าว
แต่ละชุดมี3 audio
อืม
พูดง่ายๆคุณได้ไปเต็มๆ อันนี้คือผมสั่งจิตก่อนสั่งจิตคุณก่อนนอน
อืม
และตื่นนอน คุณจะได้ไม่ต้องไปเป๋ไปโฟกัสเรื่องไป เปิดอะไรก็ไม่รู้ เปิด
ฟังข่าว
เออใช่
ฟังอะไรก็ไม่รู้
ใช่รีบซื้อไปเลยนะครับอันนี้จะเป็น
ราคา Early Bird อยู่
ให้พอลลี่บอกเลยแล้วกัน
ตอนนี้ยังเป็นราคา Early Bird อยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถ CF ได้ที่ Line แอดนะคะ @bundit นะคะ ราคาพิเศษนะ ปกติชุดนี้นะ 19,900 บาทนะคะ ราคาวันนี้เพียงแค่ 6,900 บาทนะคะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
กี่เซต
เซตละ 6,900 บาท
อ๋อเซตละโอเค ค่อยชั่วหน่อย
ครูกล้าการันตีเลยนะคะว่าเซตโปรแกรมจิตเนี้ยมันจะสามารถ ผ่านตรงนี้ได้จิตตกะนะคะครูเองในฐานะครูนักจิตวิทยาครูยืนยันกับอาจารย์ได้เลยแล้วก็ยืนยันทุกคนตรงนี้ได้เลยนะคะว่าจิตตกะนี่แหละคือตัวบล็อกความสำเร็จของคุณ
ใช่ ใช่ใช่แล้วยิ่งผู้ชายเนี่ยตรรกะเยอะ
ถูกต้องค่ะ
หลายคนที่แบบเรียนมาเยอะๆยิ่งตรรกะเยอะ
ถูกต้องแล้วก็อย่างที่สำคัญนะคะว่าสิ่งที่คุณจะผ่านตรงนี้ไปได้มันจะมีเอ็กซ์ตร้าอันนึงครูขอให้เป็นโบนัสคือความเชื่อถ้าคุณเชื่อก่อนเนาะไม่ใช่เชื่อบางครั้งอะคนเราบอกเอ้ยโปรแกรมตัวเองเราไม่เชื่อมันมีความคิดเก่าๆมันมีประสบการณ์เดิมๆอะประสบการณ์เดิมๆของคุณที่คุณเคยล้มเหลวหรือทุกอย่างในชีวิตอะค่ะมันก็คือจิตตกะที่มันบล็อกคุณเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่แล้ว
power ของอาจารย์สิ่งที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดเลยนะคะแน่นอนค่ะถ้าวันนี้คุณฟังไลฟ์นี้อยู่นะคะคุณรู้อยู่แล้วปากอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เป็นประกาศสิทธิ์อยู่แล้วนะคะและถ้าคุณเชื่อในวิชาที่อาจารย์สอนนะคะการโปรแกรมจิตตรงนี้ไอ้ตรงจิตตกะตรงนี้มันจะผ่านลงไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนี่คือหัวใจสำคัญเลยคุณจะต้องทลายตรงนี้ออกไปให้ได้หมดนะคะคุณต้องใช้ความเชื่อและที่สำคัญทุกคำที่อาจารย์เลือกมานะคะอาจารย์ถูกเฟ้นมาแล้วอาจารย์สร้างตัวเองเป็นแบบนี้นะคะเป็น
ใช่แล้ว
conductor ระดับโลกนะคะแล้วก็สำเร็จเป็นพันล้านนะเกินพันล้านไปแล้วนะคะบอกเลยอาจารย์ใช้ self talk แบบนี้แล้วอาจารย์อวยพรลูกศิษย์แต่ละคนนะโอ้โหครูอยู่ใกล้ชิดอาจารย์ตลอดนะคะทุกคำที่อาจารย์พูดเป็นจริงหมดนี่คือหัวใจสำคัญเลยที่ครูเองยุอาจารย์ทำเลย
ใช่ อืม
audio ชุดนี้นะอาจารย์ต้องทำนะอาจารย์จะช่วยคนได้เยอะมาก
แล้วคุณอย่าไปผมบอกคำในนี้ฝากบอกไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะจะเป็นพวกตรรกะเยอะ
ใช
คุณห้ามไปเชื่อไอ้พวกตรรกะเยอะ
่ ถูกต้อง
เขาจะมีตรรกะที่เขาคิดไปเรียนหนังสืออะไรมาก็ไม่รู้แต่พวกที่มัน genius จริงๆนะ เข้าไปถึงตรงนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
พวกที่มันสร้างความยิ่งใหญ่อ่ะ
ใช่
รวมทั้งตัวผมเป็นพยาน สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ผมสร้างมาผมไม่สนใจตรรกะพวกมึง กูอยากได้สิ่งนี้กูเอาสิ่งนี้จบ
อืม ใช่ค่ะ
คุณอย่าไปฟังใครที่มันตรรกะที่ต้องมานั่งคิดอะไรเยอะๆถ้าคุณอยากได้อะไรคุณสามารถสร้างขึ้นมาในโลกคุณได้ทั้งหมดทั้งมวล
ถูกต้องถูกต้องอืม
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกสร้างขึ้นมาจากสิ่งนี้จำไว้
จริง ต้องค่ะอาจารย์
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ